ก็ได้มาดูฮวงจุ้ยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ของชัยวัฒน์นะครับ ให้ผมมาดูให้ขึ้นบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งคิดได้นะครับว่าอยากจะดูฮวงจุ้ยนะครับ ผมก็เลยมาดูก็เลยมีการปรับแก้เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยบ้านนี้จะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีความสุขนะครับ
ครับสาธุครับสาธุ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาทำเริ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกระทั่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย
ตรงนี้เป็นทางไง
เฮ้ยไม้พี่สูงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นี่นะ
ใช่
โอ้โห
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นห้องครัว
เตาแก๊สอยู่นี่ นั่งกินข้าวตรงนี้เตาแก๊สทำอาหาร นั่งกินข้าว
ตรงนี้อาจจะไม่พอนะต้องเหลือแค่เมตรหน่อยไม่เหลือ
ไปได้ลงตัวสวยด้วย